แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะ รัฐบาลช่วยจ่ายเปิดสิทธิ์ให้แล้วนะคะถึง 3,000 บาททั่วประเทศเลยสำหรับพี่น้องประชาชนท่านไหนที่สนใจอยากเข้าร่วมโครงการห้ามพลาดลงทะเบียนรับสิทธิ์แล้วก็จองสิทธิ์ได้เลยค่ะ ในส่วนของคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับสิทธิ์ตรงนี้ด้วยหรือไม่นะคะวงเงินที่ทางรัฐบาลช่วยเหลือสูงสุดอยู่ที่ 3,000 บาท ห้ามพลาดเลยเดี๋ยวไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่อง หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะจำได้ไหมสำหรับโครงการที่ทางรัฐบาลช่วยจ่ายสูงสุดถึง 3,000 บาทค่ะ นั่นก็คือโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะ ใครที่มีความประสงค์อยากจะลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการตอนนี้ยังคงเหลือสิทธิ์อีกประมาณแสนกว่าสิทธิ์นะคะคุณผู้ชมสามารถเข้าไปจองสิทธิ์แล้วก็ใช้สิทธิ์ในส่วนของโครงการเราเที่ยวด้วยกันได้ค่ะ ซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมานางสาวไตรศุลีไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ
รองโฆษกประจำ
ก็กล่าวเพิ่มเติมในโครงการคนละครึ่ง แล้วก็โครงการเราเที่ยวด้วยกันในเฟสที่ 4 ตอนนี้ยังคงเหลือสิทธิ์นะคะ ให้พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นจองที่พักโรงแรมหรือว่าการเดินทางนะคะสำหรับใครที่จะวางแผนท่องเที่ยวอยู่แล้วก็สามารถเข้าไปใช้สิทธิ์ตามโครงการเราเที่ยวด้วยกันได้ ซึ่งตอนนี้ยังคงเหลือสิทธิ์ตามโครงการให้กับคุณผู้ชมเข้าพักถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2565 ซึ่งเป็นวันสุดท้าย หากมีการเดินทางโดยเครื่องบินก็สามารถลงทะเบียนซื้อตั๋วเครื่องบินเพื่อรับเงินสนับสนุนค่าตั๋วเครื่องบินได้ในวันที่ 5 พฤศจิกายน 2565 ในเวลา 21 นาฬิกาค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ โครงการนี้ได้รับการตอบรับแล้วก็ช่วยเหลือจากทาง รัฐบาลโดยโครงการเราเที่ยวด้วยกันค่ะ ของกระทรวงการท่องเที่ยวแล้วก็กีฬาก็รายงานว่าโครงการนี้นะคะก็ถือว่าเติบโตแล้วก็มีพี่น้องประชาชนพี่น้องที่ให้ความสนใจเข้าร่วมโครงการเป็นอย่างมาก และก็ฝากประชาสัมพันธ์ว่าตอนนี้ยังคงเหลือสิทธิ์ให้เปิดจองไม่ว่าจะเป็นที่พักโรงแรมแล้วก็ตั๋วเครื่องบิน ก่อนที่จะหมดเขตในโครงการถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2565 นี้ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ